ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้ประตูทางขึ้นลง ทางด้านขวามือของขบวนรถครับผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Su-ngai Kolok ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ
Attention please. Welcome to Banpong Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
请注意，欢迎来到班蓬车站，请在下车前检查您的随身物品。泰国国家铁路感谢您选择我们的服务，期待再次为您服务。谢谢你。
ขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองเมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในการต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
เปลี่ยนน้ำมันเว้ย มันไม่รู้ว่าเปลี่ยนน้ำมันเว้ย แต่เราต้องไปขึ้นด้านซ้ายนู่น ไปแล้วคือไปแล้วคือไปคือไปแต่วันหนึ่งจะนั่ง จะนั่งรถตู้สีเขียวที่ประตูเปิด นั่งไปมาเลเซียได้ เอ๊ะ บันไดนะ ไม่ได้ไม่ได้บอกมี ออกมาใช่ไหม เนี่ยแบบนี้อ่ะ อ๋อ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลา ที่ก่อสร้างใหม่ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษมีตารางนั่งปรับอากาศโอ ที ซี สามหรือรถส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลาง Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานี Surat Thani ครับ ขับรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ล่าช้ามา สี่ชั่วโมงได้ครับวันนี้ช้ามาเยอะเลย
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารระมัดระวังในการก้าว
ในตัวนอนแดวูด้วยนะฮะ
ลงจากขบวนรถด้วยครับ รถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางยะลาปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ
Attention please. Welcome to Banpong Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
มาสองหัวนะครับวันนี้เอารถสำรองกลับมาด้วยครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Prachuap Khiri Khan ปลายทางสถานี Thon Buri ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดุกคลองบางตาล องค์มะเดื่อ นครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสองหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง หาดใหญ่ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
Attention please. Welcome to Banpong Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
请注意，欢迎来到班蓬车站，请在下车前检查您的随身物品。泰国国家铁路感谢您选择我们的服务，期待再次为您服务。谢谢你。
วันนี้เดินเดินมาด้านหลังนะ รถด่วนพิเศษทักษิณสามแปดแล้วก็สี่หกครับ กำลังผ่านด้านใต้สถานีบ้านโป่ง ช้ามาประมาณชั่วโมงอะ